สวัสดีผู้ชมนะครับที่ติดตามอยู่ทาง เอ เอส Play ครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล BYD SEAL ไฟว์ LEAGUE สอง นะ
มี ยี่สิบเก้า คะแนน ขณะที่เกษตรศาสตร์ครับทีมเยือน สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะครับ ยังจมอยู่ในโซนท้ายตารางนะครับ
เกมเริ่มครับเป็นทางด้านของราศีสไลครับในชุดสีแดงบุกจากซ้ายไปขวาครับเดี๋ยวไม่ได้อ้าวแล้วลูกนี้ทะลักมาแล้วได้โอกาสจบแม่ติดเซฟไปกุญชรครับ
มาดูจังหวะที่เกือบจะได้ประตูขึ้นนำครับ อีจยองเนี่ยสกัดบอลพลาดครับ
พงศกรตีศาสตร์ครอสเข้าไปลูกนี้เทคโมงแล้วเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ดูอีกครั้งครับ จังหวะเปิดเข้าไปครับ เปิดได้ดีมากครับ พงศกรตรีศาสตร์
พอเอามาเปิดนะครับจบครึ่งแรกครับราศีสไลออกนำทางด้าน
ครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ เป็นเกษตรศาสตร์ที่เป็นฝ่าย ได้เริ่มเกมครับ
มาลุ้นจังหวะนี้กันเสกสิทธิ์วิ่งมาลองยิงเลยครับตรงนี้แล้วโอ้โห เสกสิทธิ์เปิดเข้ามามงเช็ดแล้วอ้าวเรียบร้อยเลยครับตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับอีแจยองครับ
บอลมันเปลี่ยนทางพุ่งเข้าไปเสียบเสาไกลครับ นี่ครับ ภูมิวรพลแล้วก็ตัวยืน
ยศ ทุ่มเข้าไปในเขตโทษครับรามอนจะมงชงอีแจยองมงออกมาได้ก่อน แล้วบังจังหวะนี้เอ้าเคลียร์ไม่ขาดรามอนรามอนยังฝืนอยู่ครับตักกลับเข้าไปแล้วมงเช็ดจังหวะนี้กูเวียยิงเอ้าโอ้โหได้ประตูครับสองประตูต่อหนึ่งครับอาเบโตกูเวียลูกนี้คนที่มงชงน่าจะเป็นทิติพงศ์นะครับ ทิติพงศ์เซนเตอร์ที่เติมขึ้นมาแล้วมงให้ครับมงเหมือนตั้งตะก้อครับมีตัวเข้ามา cover อรุชาให้กลับมาที่เกเบโตมาเชน่าซ้ายมีเติมแล้วทะลุขึ้นมาลูกนี้ได้โอกาสแปรโอ้โหแล้วก็จบเก้าสิบนาทีเลยนะครับราศีสไลครับยิงนาทีบาปจากคนนี้ครับอาเบโตกูเวียเอาชนะทางด้านของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไปสองประตูต่อ